สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอทำ ผัดเอ่อ ผัดเผ็ด หน่อไม้เปรี้ยว และแบบใส่ใส่เนี่ยใส่หมูสามชั้น อยากกินมากเลย เมื่อกี้ลงไปเล่นหิมะข้างล่างก็ต้องมุนมาหน้าจมูกแดงเลย แล้วย่าถามได้กินข้าวเที่ยงหรือยังบอกยังเลยยังไม่ได้กินเลยย่าก็เลยออกไปบอกว่ามาขึ้นไปกินข้าวเถอะไปเดี๋ยวฉันไปอยู่เป็นเพื่อนลูกเธอเอง เอ่อนี่บ่ายสองแล้วเนี่ย ย่าก็เลยออกไปเล่นข้างนอกเอ่อ ที่ในสวนกับต้นบุญแล้วก็ลูกชายพี่สาวคนเล็ก โอก็แบบโอ้ยงั้นโอขอไปกินข้าวก่อนนะแม่หิวหิวแล้วเหมือนกันแหละท้องร้องละแต่ว่า ต้นบุญต้นบุญก็กิน ต้นบุญกินข้าวไปนิดนึงแล้วลงไปเขาเห็นลูกชายพี่สาวเล่นอยู่ในสวนได้ยินเสียงก็เลยอยากออกไปเล่นด้วยกินไว้น้อยเดียวข้าวเอ่อข้าวยำกับ ไข่แดงอะไข่ต้ม แล้วไข่ขาวก็อยู่นี่ <laughs> ไม่กินต้มมันไม่กินไข่ขาวกินแต่ไข่แดง ตั้งแต่เล็กๆแล้วกินแต่เวลาต้มไข่ก็ยำไข่เอ้ยต้มไข่ก็ ตอนต้มประมาณได้สัก สิบ สิบเดือนมั้งสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนก็กินข้าวยำกับไข่แดงแล้ว แม่มากินข้าวก่อนเนาะนี่โอก็ อุ้ยโอก็ตักข้าวไว้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกที่กินข้าวกับต้นบุญแหละแล้วต้นบุญได้ยินเสียง ลูกชายพี่สาวเล่นอยู่ก็เลย บอกแม่แต่งตัวจะออกไปเล่นนอกอ้าวแต่งก็แต่ง พอออกไปโอก็ต้องออกไปด้วย ยาเห็นยาก็ถามเออกินข้าวยังบอกยังไม่ได้กินเลย อืม โอ้ยผัดใส่พริกพริกแกงเหลืองอืมหน้าชามาก หนาว เย็น วันนี้ที่เยอรมันลบ ลบอืม สิบองศาเมื่อเช้าสิบองศาแต่ตอนนี้แดดออกแล้วลบแปดอะ เมื่อวาน เมื่อวานก็อยู่ที่ลบ ลบเก้าลบสิบองศาประมาณ พอสายๆเออพอบ่ายๆก็เริ่มลบแปดองศา อืมหน้าชาปากชา หนาว จริงๆอ่ะ ผัดไว้กะว่าอืม กินร้อนๆ ต้นบุญออกไปเล่นนอกต้องตามต้นบุญไปอีก ตอนแรกตอนที่ผัดจะผัดให้ดูแล้วเราจะทำวิดีโอด้วย อืมแม่ว่าเดี๋ยวเช้าอยู่ไม่ได้กินมาดิ ต้องเป็นกวน อันนี้ต้องบุญอยู่บ้านพรุ่งนี้ต้องบุญก็อยู่บ้านแต่พรุ่งนี้โอต้องไป ไปที่ร้าน แบบที่ร้านก็ไปแบบไปช่วยกันทำความสะอาดอะไรเงี้ย เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าไม่แน่เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่หนึ่งก็เริ่มทำงานได้ละ โอล้างมันนะตอนนั้นโอซื้อหน่อไม้เปรี้ยวมาจากร้านเอเชียมันเป็นถุงอะค่ะถุงที่สำเร็จแล้ว โอ้ โอล้างไปแค่น้ำเดียวมันยังเปรี้ยวอยู่อะ สงสัยต้องแบบว่าล้างหลายๆน้ำอะเนาะ มันยังเปรี้ยวอยู่เลย ผัดใส่พริกแกงใต้ มันก็เลย ออกสีเหลืองๆ นี่ถ้า ใส่กะทิเข้าไปก็เป็นแกงกะทิแล้วเนี่ย อืม เสียงเข้ามาแล้ว ได้ยินเสียงเปิดประตูเข้าบ้านมาแล้ว แต่อยู่บ้านข้างล่างอะ อาทิตย์หน้า มันก็ไม่ได้ไปโรงเรียนทั้งอาทิตย์อะ พอที่โรงเรียนอนุบาลเขาแบบหยุด ปิดแบบว่าทำความสะอาดทั้งทั้ง ทั้งโรงเรียนเลย แบบเหมือนเขาทำทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย เขาผัดใส่หมูสามชั้นแบบเอาหมูสามชั้นไปแบบเจียวแบบให้มันไม่ไหม้อะ ให้มันกรอบๆแล้วก็ใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไป พริกแกงอร่อยพริกแกงอันนี้เขาซื้อมาจากที่บ้าน หนาวก็ซื้อมาประจำเลยแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ย พริกแกงใต้อร่อย แต่มันจะเผ็ดแต่แล้วนี้เขาบอกเออดีเผ็ดโอ้เอามาด้วย เผ็ดหนูไม่ต้องใช้ไม่เปลือง นี่เอามาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ หืม ก็ไปเมืองไทยครั้งสุดท้ายเมื่อตอนต้นบุญได้แปดเดือนอะตอนนี้ต้นบุญสามขวบแล้วอะ ยังกินไม่หมดเลย ว่ามากิโลหนึ่งมั้งตอนนั้น แล้วพอโออยากจะผัดโอก็ก็ใส่แบบเป็นแพ็คแพ็คแพ็คเล็กๆใส่ถุงอะถุงร้อนเล็กๆ พอโออยากจะผัดโอก็ออกมา ละลาย โอใส่ตู้แข็งไว้เนาะแช่แข็งไว้ นี่ถ้ากินไม่หมดนี่ก็ทำใส่กะเออเป็นแกงกะทิใส่กะทิลงไปก็เป็นแกงกะทิได้อีกฮะ คือแบบว่าใส่แกงกะทิไว้ แล้วก็อุ่นเรื่อยๆมันน่าจะอร่อยมันจะได้ไม่เปรี้ยวนะ หน่อไม้มันจะไม่เปรี้ยวมาก ผักโอมีแตงกับไอ้เนี่ยมะเขือไอ้ยมะเขือพริกหวาน พริกนี้อร่อยชอบกินมันหวานดี มันกรอบหวาน ใส่ เวลาทำสลัดก็อร่อย วันนี้พ่อน้ำมูลกลับ ดึกแน่ วันนี้พ่อน้ำมูลต้องไปดูงานกับ กับเจ้านาย ไกลอ่ะนี่ไปก็ประมาณ เกือบถึงคืนเลย โคโลนะเกือบถึงโคโลเลย โอ้อยู่แถบนี้ที่โออยู่ ก็ ถ้าขับรถไปพ่อไปก็ประมาณสองชั่วโมง โอ้อยู่ไม่ไกลจากแฟรงก์เฟิร์ต ที่ตัวอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตขับรถไปก็ประมาณ ถ้าสนามบินนะประมาณยี่สิบห้านาทีสามสิบนาทีก็ถึง หนาวแสบจมูกจมูกแตกแล้ว หมุนออกไปเล่นข้างนอกหนาวแก้มแดง โอ้นี่เขียว <laughs> ดำ อะไรนี้เริ่มมีแดดออก เมื่อวานเนี่ยไม่มีแดดเลย คือพายุหิมะเข้าตั้งแต่เมื่อวัน คืนวันอาทิตย์อะ ครับแต่แถบบ้านโอเพิ่งจะมาตกเมื่อวัน เมื่อตอนวัน นี่พายุหิมะเข้าตอนวันคืนวันอาทิตย์ใช่แล้วบ้านโอเพิ่งมาตกแบบตอน ตอนเช้าของวันจันทร์น่ะ เออนี่ ใช่เช้าวันจันทร์ประมาณตีสี่ตีห้าเพราะว่าวันจันทร์พอทุกคนหยุดอยู่บ้าน พอทุกคนดู อเมริกันฟุตบอล เลยหยุดอยู่บ้าน ชิงกันนะ ชิงของอเมริกันฟุตบอล แต่โอก็ไม่รู้เหมือนกันใครแพ้ใครชนะ ผมไม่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 สนใจถ้าฟุตบอลยังพอจะรู้มากอเมริกันฟุตบอลดูไม่เป็นด้วย แสบจมูก หนาว ในบ้านมันพอไหวข้างนอกเย็นปะ อืม เฮ้ยอื่น เราเห็นนะเพื่อนๆใน YouTube อะเนาะที่เขาอยู่ฟินฟินแลนด์นอร์เวย์ แคนาดาแบบแบบที่แบบหนาวหนาวโหหนาวมากติดลบแบบหืม ลบยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยโหเขาเคยเจอหนาวสุดในชีวิตตอน ตอนที่เขาไปเที่ยวที่ ออสโล ตอนที่เขาไปเที่ยวนอร์เวย์หนาวสุดในชีวิตลบสิบแปดองศาโห แบบ แย่เลยอะแบบ ไม่เคยไม่เคยเจอหนาวไงครั้งแรกในชีวิต ตอนแต่งงานกับพ่อตุ้มมุน แล้วเหมือนแบบไปเที่ยวอะไป เอ่อเพื่อตอนนั้นไปกัน ลูกพี่ลูกน้องของ ของพ่อตุ้มบุญอะเขาซื้อบัตรคอนเสิร์ตของอาฮาคอนเสิร์ตมันเป็นคอนเสิร์ตงวดสุดท้ายหรือว่าอะไรสักอย่างค่ะที่นอร์เวย์ แล้วเขามีตั๋วอยู่แล้วเขาให้ไปด้วยสี่ใบ เผื่อว่าแต่งงานปุ๊บก็มาเลยแล้วก็เออเขาก็แบบชวนเลยเงี้ยเขาให้เป็นของขวัญแบบแต่งงานอะไรเงี้ย แต่ว่า ตั๋วเราต้องซื้อขึ้นไปเอง แล้วก็ ไปเจอความหนาวแบบ หนาวสุดๆหนาวมากก็สิบแปดองศาโห หิมะตกแต่ตกไม่เยอะแต่ว่ามันหนาว หนาวแบบหนาวกระหนาวกระดูกเลยอะ หนาวเข้ากระดูกอะ อยู่เยอรมันก็ยังมากก็แค่ สิบสิบสิบเอ็ดสิบสอง ลบนะแต่ไม่เคยเจอลบแบบโหเกือบยี่สิบเงี้ย น่าครั้งแรกในชีวิตที่แบบไปเจอที่นอร์เวย์ลบสิบแปดองศาแบบโห สุดๆแบบว่าเวลาพูดออกมาแล้วแบบฟันออกปาก แบบว่าหายใจแล้วแบบเป็นฟันออกจมูกอะไรเงี้ย ผมเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้ว เจอความหนาวนี่แบบ ยอมเลย ถึงวันหน้าต้องเอาใหม่ อร่อยนะอร่อยมากเลยหน่อไม้เปรี้ยวอร่อยตอนแรกคิดว่ามันจะไม่อร่อยเพราะว่ามันทำสำเร็จมาไหม อืมมันอร่อยอ่ะ ผมไม่ได้เอาถุงให้ดูว่าถุงมันเป็นถุงแบบยังไงแต่ว่าไปที่ร้านเอเชียมันจะมีอยู่ค่ะขายแบบหน่อไม้เปรี้ยวอ่ะ อร่อย อย่างว่าน้าต้องล้างแล้วคั้นน้ำนานๆนิดนึง คิดว่าตั้งกล้องเอียงกล้องไม่ได้เอียงหรอก ไม่ได้เอียงหรอกเนาะ อร่อย กินต่ออืม ตั้งแต่หิมะตกมันออกไปเล่นนอกบ้านทุกวันนะ แล้วอากาศมันบริสุทธิ์เดียว โล่งปอดเลยหายใจทีเนี่ย ตอนแรกตอนแรกที่หิมะไม่ตกนะเมื่อวัน เมื่อที่ที่แล้วอะวันพฤหัสแดดออกดีมากเลย เอาพาสมบูรณ์ปั่นจักรยานไปว่าจะไปบ้านเอาใช่ไหมไปถึงหมู่บ้านบ้านที่เอาอยู่นะ ทุกคนบอกว่าขับกลับบ้านกลับบ้านแม่ต้องไปเก็บของเล่นเนาะ <laughs> ก็เลยต้องกลับบ้านมาพอกลับบ้านมาปุ๊บโอ้แย่เลย เออไอเนี้ยเราเป็นภูมิแพ้แพ้ไอ้ต้นที่มันเป็นต้นถั่วถั่วที่ ถั่วที่เขาเอาไปทำช็อกโกแลตอะที่นี่เขาเรียก Haselnuss โอ้แพ้มาแล้วกลับมานี่โอ้โหคัน คันขึ้นผื่น น้ำมูกไหลอะแบบ นี่ก็ยังแบบทัดมือโอ้มีเกาหูเกาหน้าอะไรเงี้ย คือแบบมันมีแบบอาการมันยังแพ้อยู่ อันนี้หิมะตกมันก็แบบว่าละอองมันก็ไม่ค่อยฟุ้งไปไหนใช่ไหม แต่ถ้าแดดแล้วแบบแห้งเนี้ยละอองฟุ้งโอ้นี่แบบแย่เลย บางทีบางคนอาจจะเห็นว่าทำไมชอบเอามือไปเกาหน้าเกาตาอะไรเงี้ยคือมันคันนะ พยายามจะไม่เกา ตอนมาอยู่แรกๆตอนปี สอง สองสามปีแรกไม่เป็นอะ เริ่มปีเริ่มเป็นก็ประมาณ เข้าเข้าปีที่สามปีที่สี่เริ่มอะ เพราะนั้นก็แพ้ แพ้ละออง แล้วพวกเกสรนะ ที่มัน พอหน้า ฟื้นนะพอหน้าฤดูใบไม้ผลิอ่ะมันจะออกมาเป็นดอกเป็นเกสรโอ้โหเลยแพ้หนักเลย ตอนแรกโอ้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวะเป็นอะไร เพอน่ารู้ไปเนี่ยไปที่คลินิก ไป ไปทำเอ่อ ไป test อะว่าเราแพ้ แพ้อะไรเป็นอะไรเงี้ยแพ้แพ้ภูมิไป test พวกภูมิแพ้ แล้วก็ไป test ก็จะมีแพ้พวกฝุ่นละอองฝุ่นแบบอะไรมันก็มีนิดนิดหน่อยแต่เป็นไม่เยอะก็จะมีมันจะมีเป็นขีดขีด มันก็จะเขาก็จะ test ให้เราตามแขนนะคะโอ้มันขึ้นมาเป็นผื่นผื่นเราเกา <laughs> แบบยากจะเกาก็เกาไม่ได้แล้วมันขึ้นมาแบบที่เขา test นะมีตั้งกี่ตัวยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัว แต่ตัวที่มันแพ้เยอะมันก็จะแดงแล้วมันคันอะอยากจะเกาก็เกาไม่ได้ กลับถึงบ้านแล้วนะโอ้โหแขนก็ยังแดงอยู่อยากจะเกาก็เกาไม่ได้เขาก็ให้เอาแบบว่าเป็นผ้า เย็นนะคะ ชุบน้ำแล้วก็ กบไว้ อืม อร่อย อร่อยหน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้เปรี้ยวอร่อย ผมไม่ได้กินแบบหน่อไม้เปรี้ยวอย่างนี้มาเป็นแบบ โห หลายปีแล้วมั้งเนี่ย เราเห็นเราก็เลยเราเห็นที่ร้านเอเชียเราก็เลยนึกยาก ก็เลยเอาติดมาด้วย คือมันนานแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ทำสักที เนี้ยก็เลยแบบนึกยากเฮ้ย ผัดผัดเผ็ดหน่อไม้เปรี้ยวดีกว่า ส่วนมากโอจะใช้ผัดเผ็ดแบบว่า เอ่อหน่อไม้ที่เนี่ยที่มันเป็นขวดอะเป็นกระป๋อง แต่นี่มีหน่อไม้เปรี้ยวมันก็เออมันก็ดีอะ มันก็อร่อยอะ อ๋อ ข้าวก็กินหมดแล้วเมื่อกี้ มีคนโทรเข้ามาก็เลย เออ กินหมดแล้วกินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้ว เขาก็ ลาไปคลิปนี้ลาไปด้วย ข้าวหมดจานแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ